จากการเจริญเติบโตของธุรกิจและเทคโนโลยีที่เริ่มก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลทำให้ทั่วทุกมุมโลกต้องการผู้ที่ทำงานด้านอุตสาหกรรมดิจิทัลมากขึ้น ในปัจจุบันมีผู้เรียนในสาขาที่เกี่ยวข้องอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน คน แบ่งเป็นแต่ละสาขาดังนี้ ธุรกิจดิจิทัล หรือที่เรารู้จักกันในชื่อคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สามหมื่นสามพัน คน เทคโนโลยีสารสนเทศ เก้าพันห้าร้อย คน เทคนิคคอมพิวเตอร์ หกพัน คน ดิจิทัลมีเดีย สามพันแปดร้อย คน คอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ สองพัน คน สังเกตไหมคะว่าทำไมสาขาธุรกิจดิจิทัลถึงมีผู้เรียนสูงเป็นอันดับต้นๆ มาดูกันดีกว่าว่าสาขาธุรกิจดิจิทัลจะสามารถต่อยอดนำไปประกอบเป็นอาชีพอะไรได้บ้าง ไปชมกันเลย Software Developer มีหน้าที่เป็นผู้ออกแบบและแก้ไขปัญหาให้แก่ผู้ใช้ ทักษะที่ต้องมีคือมีความรู้และความสามารถเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม อาชีพนี้เหมาะกับทุกองค์กรทั้งขนาดใหญ่และเล็ก เพราะทุกองค์กรมีความประสงค์ที่จะมีเว็บไซต์ธุรกิจเป็นของตนเอง Graphic Design เป็นผู้ออกแบบจัดทำสื่อสิ่งพิมพ์หรือจัดทำกราฟิกส่งขาย ทักษะที่ต้องมีคือมีความสามารถในการใช้โปรแกรมวาดภาพ และมีความรู้เกี่ยวกับกราฟิก อาชีพนี้สามารถทำงานในบริษัทสื่อได้ และสามารถต่อยอดทำงานได้อีกหลากหลายรูปแบบ เพื่อนๆสงสัยกันมากไหมคะ ว่าทำไมอาชีพที่เราได้กล่าวไปถึงเกี่ยวข้องกับสาขาธุรกิจดิจิทัล เนื่องจากทักษะในแต่ละอาชีพเป็นหนึ่งในวิชาที่สาขาได้จัดการเรียนการสอนไว้ และในอนาคตสถาบันอาชีวศึกษาได้มีการปรับหลักสูตรเพิ่มตัวเลือกในการเรียนให้กับนักเรียนนักศึกษา นั่นก็คือเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เกิดเป็นอาชีพเหล่านี้ขึ้นมา นักออกแบบโลกเมตาเวิร์สมีหน้าที่เป็นผู้ออกแบบโลกเมตาเวิร์สเพื่อให้ผู้ใช้ได้ทำสิ่งต่างๆในโลกเสมือน ที่ทำไม่ได้ในโลกของความเป็นจริง อาชีพนี้จะสามารถนำทักษะของกราฟิกดีไซน์มาต่อยอดในสายงานนี้ได้ด้วย เอ ไอ Engineer เป็นผู้ออกแบบระบบโปรแกรมอัจฉริยะอัตโนมัติ และนำไปฝังไว้ภายในตัว เอ ไอ ทักษะของอาชีพนี้คือต้องมีความรู้และความสามารถเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม จะเห็นได้ว่าการเรียนอาชีวศึกษาเมื่อเรียนจบแล้วจะสามารถนำทักษะที่ได้เล่าเรียนมาต่อยอดประกอบเป็นอาชีพได้อย่างหลากหลาย และเป็นตัวเลือกในการเรียนสำหรับอาชีพในอนาคตของทุกท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมจัดหางาน JobDB กระทรวงแรงงาน สถาบันอาชีวศึกษา และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ